สวัสดีครับแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของแม่บัว ในงวดของวันที่ 1 กันยายน 67 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มีพี่สมจิตครับจากกทมครับได้ฝากตังมาให้คุณแม่บัวครับก็คือให้ผมนำมามอบให้ครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่สมจิตด้วยนะครับ ที่มีน้ำใจเมตตาให้กับคุณแม่บัวครับ ขอให้พี่สมจิตมีแต่ความสุข แล้วก็ร่ำรวยเงินทองครับไม่เจ็บไม่จนครับ ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปครับวันนี้ผมก็ได้มามอบให้แม่บัวแล้วเนาะ1,000 บาทเนาะแม่เนาะครับ แม่อวยพรให้พี่สมจิตนะครับแม่
จ้ะแม่ขออวยพรให้คุณสมจิต อันมีแต่ความสุขความเจริญ ไปหม่องใดก็ให้แต่มีแต่คนเมตตาให้มีเงินมีทองให้ร่ำรวย ในครอบครัวก็ให้แต่มีความสุขความเจริญตลอดไป
ครับ
จ้ะ
สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับมื้อนี้ก็คุณแม่บัวก็ว่าคุณแม่ฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คือแนวทางความฝันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังความฝันของคุณแม่บัวนำกันครับ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับตัวเลขของท่านผู้ชมดูครับ ถ้าชอบก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะแม่เนาะครับแม่ฝันว่าจังไดครับผม
จ้ะ แล้วก็ฝันว่าไปหลวงตามาหาหลวงตาอยู่ทางบ่เชตป่าเพิ่นมาบัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็พาแม่บัวไปเที่ยว ก็ไปน้ำลาวก็ไปกับว่าโอ้ยหลวงตาคือไปแต่น้ำป่าคือบ่อันไปนำหมู่บ้านนะโอ้ยไปน้ำป่านี่แหละมันจังสิสงบแล้ววะไปนำหมู่บ้านมันวุ่นวายแล้วก็ว่าจังซี่เนาะแล้วก็ไปนำเพิ่นไปจักพาไปนั่งอยู่หม้องใดดอก มันเป็นแบบป่าลึกก็เพิ่นก็มีลูกศิษย์เพิ่นติดนำผู้หนึ่งมานำคนขับรถเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อันเอาจังซี่เนาะเพิ่นว่าคันอยากอันรวยนั้นบ่ยากดอกว่ามันก็คือว่าแหละเพิ่นว่า คนเฮาสิรวยหรือสิจนนั้นมันมีอุปสรรคตลอดเราก็เว้าจังซี่เนาะมันก็แล้วแต่อันวาสนาโชคชะตาเฮาอดีตกรรมเก่าเฮาเฮ็ดไว้จังใดมันก็ได้จังซั่นคันเฮาเคยเฮ็ดบุญบุญก็เกื้อหนุนเฮาเราก็เว้าเนาะก็ว่าเอาหลวงพ่ออันเว้าจังซี่ไผสิฮู้อดีตเสมอฮู้แต่ปัจจุบันเนาะซักบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เออเพิ่นว่าไปเพิ่นก็เลยบอกว่า เออนี่เพิ่นว่าครับนี่มาเอาเลขหม้องนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็พาไปแม่บัวก็แนมไปเอาเลขต้นนี้บ่หลวงตาแม่นเพิ่นว่าก็เห็น850กับ83เห็นในป่าบัดนี้ตื่นมาตอนเช้าหลวงตามาอีหลีตอนเช้าหลวงตามาที่วัดนี่อีหลี
คือ ตัวของคุณแม่บัวนี่ฝัน
จ้ะ
เห็นหลวงตา
แม่น
ที่รู้จักกัน
รู้จักกัน
ครับ เพิ่นพาไปหยังบ่ครับแม่
พาไปในป่าพาไปเที่ยวเพิ่นว่า
ครับเพิ่นพาไปเที่ยว
จ้ะ
ครับเพิ่นมาจากอำเภอบัวเชด
มาแต่บ่เชด
ครับ แล้วพอไปเที่ยวปุ๊บนี่เพิ่นบอกว่าอยากได้
อยากได้เลขบ่เพิ่นว่า
อยากได้เลขบ่
เพิ่นก็ถามว่า
ครับ
คนเฮานั่น จะสคิดอันคิดว่าอันสิมีโชคเสียงดวงนั่นกับเสียงดวงมันก็แล้วแต่บุญวาสนาเฮา ชาติไอ้ปางก่อนเฮาเฮ็ดบุญเพิ่นก็เกื้อหนุนเฮาในชาตินี้เราว่าจั่งซี้
ครับ
คันเฮาบ่เคยเฮ็ดบุญเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ถือบ่ได้ดอกเพิ่นก็ว่า
แล้วหลวงตาเพิ่นก็พาแม่ไปเอาเลขแม่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นว่าพาไปเอาลองเสี่ยงเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า
ไปเอาเลขนี่อยู่ในป่า
ในป่าในถ้ำ
อยู่ในถ้ำบ่แม่
แม่น
ไอ้เลขนี่คือมันขึ้นอยู่ตรงถ้ำบ่ครับแม่
ในถ้ำในหิน
อ๋อมันขึ้นมาในหิน
แม่น
ก็คือหลวงตาเพิ่นเฮ็ดพิธีเอา
เพิ่นกับเพิ่นว่านี่เพิ่นไปซี้เพิ่นว่านี่เพิ่นว่าเบิ่งเอาติล่ะเพิ่นว่า
ครับ
คันว่าอดีตชาติคันเฮาเคยเฮ็ดบุญไว้เฮาก็ได้เพิ่นว่าคันเฮาบ่เคยเฮ็ดบุญ ก็มันก็บ่มีอัน บุญอิหยังสิเกื้อหนุนเฮาดอกเพิ่นว่า อย่าไปหวังกับอันเลขกับดวงเราก็เว้าจังซี่ คันว่าอดีตชาติแต่ก่อนนั้นเฮาเฮ็ดบุญ สม่ำเสมอบุญบารมีนั้นมันก็หนุนเฮา เล่นก็อย่าไปเล่นหลายเพิ่นว่า บ่ต้องไอ้เล่นแล้วก็อย่าไปวิตกว่าเสียแล้วก็ คิดหนักอย่าไปคิดนะการเสียมันเป็นธรรมดาเวลาเฮาถูกเฮาก็ได้เฮามีโชค เวลาเฮาบ่มีมันก็เสียพุ่นนะเพิ่นเราก็บอกจังซี่เนาะ
อืม ครับครับ
วันนี้ก็ฮู้ตื่นหูเมื่อมาแต่เช้า อันมอมเพิ่นก็โทรไปว่าเอาอัน มาจังหันหลวงตาแน่เด้อเพิ่นว่า มากับหลวงตามาอีหลี
ครับ
ก็มาพักอยู่นี่
ไอ้บ่ครับไอ้เลขนี่คือในความฝันคุณแม่เห็นอยู่ครับ
จ้ะ
มันขึ้นมาที่
ในหินเพิ่นชี้ให้เบิ่ง
ในหินเลย อ๋อครับ850กับ
จ้ะ
83
จ้ะ
อืม
แต่ว่าสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้
คุณแม่จำได้ชัดเจนเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะก็จำได้อยู่
แต่ว่าฝันนี้เป็นฝันที่ค่อนข้างที่ดีแน่เนาะแม่แล้วก็หลวงตาเพิ่นก็สอน
จ้ะ
ธรรมะนำ
จ้ะ
ครับก็คือว่า ถ้าเรามีบุญ
เพิ่น แม่นจะ
เราซื้อตัวใดมันก็สิถูก
แม่นคันเฮาเคยเฮ็ดบุญบารแต่ชาติปางก่อนไว้เฮาก็
ครับ
บารมีมันก็เกื้อหนุนเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ แต่ถ้าเราบ่ถูกเราก็อย่าไปเสียใจ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นการเฮ็ดหยังถ้าเราเฮ็ดแล้วถ้ามันบ่สมหวังก็อย่าไปเสียใจเนาะแม่เนาะ
แม่นอย่า
ก็เริ่มต้นใหม่
ให้เผื่อไว้
ครับเป็นหมายความแบบนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ อันนี้คือตัวเลขที่คุณแม่ให้ผมเขียนมาให้เนาะมี
จ้ะ
ตัวที่คุณแม่เห็นคือ850แล้วก็83เนาะครับ
จ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชมคือสองหางเท่านั้นนั่นครับท่านผู้ชม850ก็ถ้าตัดก็จะเป็น85 80 50ครับอย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะบางครั้งมันไม่มา3ตัวเนาะแม่เนาะอาจจะมาแค่2ตัวครับแล้วก็83ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ก็เป็นเลขที่สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม ครับ8338ก็ตรงกับเลขอายุของนายก
โอ้โห
อายุ38ปีเนาะ
บ่
ครับ
บ่ฮู้แล้ว <laughs> แม่บัวบ่เคยเบิ่งข่าว
<laughs> ครับ ดีบ่ดีก็อ่านอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่เคยเบิ่งข่าวเบิ่งหยังบ่ฮู้ดอก
ครับอันนี้คุณแม่ก็เพิ่งกลับจาก
จ้ะ จากสวนยาง
สวนยางเนาะ
ไปหยอดน้ำกรดกำลังแล้ว
ครับ หลังจากนี้ก็สิไปพักผ่อนบ่ครับแม่
จ้ะสิไปบ้านหลานอยู่เฮือนหลานน้อยๆนั่นเอาไว้นำเอื้อยเพิ่น
ครับ ช่วงนี้ก็คือเลี้ยงหลาน
จ้ะ
ครับโอเคเนาะแม่เนาะครับ
จ้ะ
ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วก็คือว่าในรอบนี้ครับคุณแม่บัวฝันเห็น พระครับที่รู้จักกันครับก็คือหลวงตาเนาะพาไปเอาเลขอยู่ในถ้ำครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เห็นตัวเลขขึ้นมาก็คือ850แล้วก็83ครับ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่บัวเล่าให้ฟังเป็นเพียงแนวทางความฝันเท่านั้นครับชอบค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีเฮงๆปังๆครับเงินไหลนองทองไหลมากันทุกคนทุกท่านครับขอให้มีความสุขครับขอบคุณแม่บัวด้วยครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ